ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านปลูกอีกจักคลิปเนาะครับ ครับสำหรับที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือว่านหัวน่วมครับ หรือว่าว่านแจงเนาะครับ บางพื้นที่เพิ่นก็สิเรียกว่าว่านแจงครับ ครับ แต่ว่าผมก็สิเรียกว่าว่านหัวน่วมครับ ผมก็เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งไปคลิปหนึงเนาะครับ ตอนขุดมาจากป่าครับในช่วงหน้าฝนครับ พอดีเอามาปลูกไว้ใส่กระถางครับ เพิ่นได้แตกต้นแตกกอขึ้นมาครับ แล้วก็มีดอกให้เราเห็นเนาะครับ ก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ แล้วก็มาเบิ่งลักษณะใบของเพิ่นครับ ว่ามีความแตกต่างจากที่ผมขุดมาอยู่ป่าบ่ครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะของเพิ่นนะครับ ผมก็สิขอเว้าถึงลักษณะเพิ่นจักหน่อยครับ เพราะว่าอาจมีบางท่านครับที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปก่อนผมนะครับ ตอนที่ผมขุดมาคลิปนั้นก็คือได้เห็นลักษณะหัวส่วนต่างๆของเพิ่นครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิบ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าผมก็ได้ปลูกไว้แล้วนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นก็สามารถย้อนไปชมได้ครับสำหรับว่านหัวน่วมเนาะครับ ครับก็ถือว่าเป็นพันธุ์ไม้ที่ล้มลุกครับสำหรับชนิดนี้นะครับ ก็คือมีลักษณะหัวที่ใหญ่เล็กบ่ซ้ำกันครับ สิมีความใหญ่ความเล็กบ่เท่ากันครับ แล้วแต่อายุของว่านเนาะครับ แล้วก็หัวเพิ่นหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำครับ ถ้าพี่น้องเคยได้เข้าชมหัวที่ผมขุดขึ้นมาเนาะครับ ในคลิปก่อนครับ ก็คงสิเห็นนำกันครับ ครับเนื้อในหัวของเพิ่นก็สิเป็นสีขาวครับ ส่วนใบของเพิ่นก็สิตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับสิมีลักษณะสีเขียวอมม่วงเนาะครับ หรือว่าบางใบก็สิเป็นสีเขียวตลอดครับ เวลาใบแก่จัดมักก็มักสิเป็นสีเขียวตลอดทั้งใบแล้วครับ สีของใบเพิ่นก็ถือว่าเป็นที่จำกัดบ่ได้ครับ นี่ก็คือพื้นใบเนาะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นครับ บางใบเพิ่นก็สิมีแต่สีเขียวครับ แต่ว่านี่ก็สิออกสีม่วงเข้มเนาะครับ ครับสำหรับขอบใบของเพิ่นครับ เพิ่นก็สิมีเป็นหยักเนาะครับ แต่ว่าก็บ่เท่ากันคือกันละครับ ตามที่เห็นก็คือบางใบก็สิเป็นหยักหลายครับ บางใบเพิ่นก็สิบ่ค่อยหยักเข้าไปเนาะครับก็พี่น้องก็สังเกตเบิ่งลักษณะของเพิ่นเอาละครับ ว่าเป็นลักษณะใดเนาะครับ แต่ละใบครับ เพื่อเราพบเจออยู่ป่าครับเราก็สิได้สามารถขุดเข้ามาปลูกไว้ได้ถูกต้องครับ ครับ แต่ว่าเส้นตามใบหรือว่าเส้นกลางใบของเพิ่นนี่ก็สิเห็นได้ชัดครับสำหรับใบของเพิ่นเนาะครับ การออกดอกก็สิมีดอกอยู่บริเวณปลายยอดของลำต้นละครับ เป็นการสูงออกมาเนาะครับ เดี๋ยวผมสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ครับ ดอกของเพิ่นก็สิมีเป็นกระจุกสีเหลืองครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อของว่านชนิดนี้ก็คือ ใส่ในทางคงกระพันชาตรีครับ เป็นว่านที่นักเลงโบราณมักนำไปใส่เนาะครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นมักนำไปติดโตครับสำหรับ เชื่อว่าสิคงทนต่อเขี้ยวงา หรือว่าคงทนต่ออาวุธนะครับ ก่อนนำไปใส่เพิ่นก็สิเสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบครับ แล้วก็ การปลูกว่านชนิดนี้ก็ให้ปลูกในวันอังคารครับ ในเวลาค้างคืนเนาะครับ ในช่วงค้างคืนก็สิเป็นการดีครับ แล้วก็ เวลาเฮารดน้ำก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบเสมอครับ ที่ควรปลูกก็คือเป็นดินร่วนปนทรายครับ ให้ระบายน้ำได้ดีเนาะครับ เพราะว่าว่านชนิดนี้ก็หัวเพิ่นก็สิเน่าง่ายครับ บ่ควรให้น้ำขังเนาะครับ ครับ สำหรับความเชื่อครับก็เป็น แค่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ พี่น้องก็ ขอให้ใช้สติในการรับฟังครับ ที่ผมนำ มาเว้าก็คือมีบันทึกในตำราครับ ผมแค่นำมาเสนอสู่ฟังเนาะครับ แล้วก็เบิ่งลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นครับ ครับนี่ก็คือส่วนดอกของเพิ่นละครับ พี่น้องก็คงสิเห็นนำกันเนาะครับ ทุกส่วนของเพิ่นครับ ครับปลูกไว้เป็นไม้ประดับก็มีความงาม บ่แพ้ไม้ประดับอย่างอื่นครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ การปลูกว่านก็บ่จำเป็นต้องได้นำไปใช้ทุกชนิดครับ ปลูกไว้เพื่อความเป็นมงคลหรือว่าปลูกไว้เพื่อ เป็นไม้ประดับเพื่อเสริมสร้างบารมีอิหยังต่างๆก็ได้นะครับ เพื่อความงามต่างๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ